โอ้สายัณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเป็นอะไรกันครับเนี่ย
เป็นผู้ดูแลครับผม
เป็นผู้ดูแลพี่ชายเขา
พี่ชาย
ครับผม นี่ตอนนี้เขาทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ขายข้าวขาหมูอยู่ด้วย
ขายที่ไหนครับ
ที่ไหนลูก
มาตลาด
ตลาดอะไรตลาด
ตลาด พิศลา
ครับผม
โอ้พระพุทธชินราชใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไปพิโลกแล้ว
ไม่ใช่
ถนนอะไรถนนอะไรดีกว่าถนน
ถนนอะไรลูกถนนที่ไปร้านเราร้านอะไร
เป็นร้าน
ลาดอะไร
ตลาดตรงไป
รู้แล้ว
เลี้ยวซ้าย
ลาดอะไร
ตลาดรถไฟ
รถไฟป้ามที่ไหนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวเขาไปผิดนะไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
ถนนอะไรลูกถนนลาดอะไร
ตลาดพฤกษ์
ราชพฤกษ์ครับ
โอ้ราชพฤกษ์
มันมีราชพฤกษ์ไวโซนมันกว้างนะ มันอยู่ติดกับอะไรลองถามเขาให้ดี
ตำบลอะไรตำบลอะไรฮะ
ตำบลลูก
บวชนนท์
จังหวัดนนท์
อ๋ออำเภอ
วัดที่ขิง
วัดไร่ขิงจังหวัดอะไรฮะ
วัดอุดรนนท์
จังหวัดอุบลโอ้ก็เป็นสถานที่ที่น่าไปรับประทานนะฮะ
ใครไปถูกได้กินก็ถือว่าเป็นบุญวาสนามากเลย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ